เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ประดิษฐ์เจริญหน้าทองโกซีรีส์สวยๆนะครับ รุ่น สองพัน เอ นะครับผมสภาพสวยๆเลยตอนนี้ on เครื่องไว้แล้วนะครับ on ปกตินะครับผม ถ้าเวลากดปุ่ม mute ออกนะฮะไฟตัวนี้จะกระพริบนะครับสถานะนะฮะอันนี้คือ mute เสียงนะครับผม นี่คือ พอกดก็จะพร้อมทำงานนะครับ ตัวนี้ผ่านโน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะครับผม เครื่องยาวสวยมากนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับตัวนี้เป็นสีเดิมๆนะครับผม พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันแล้วกันนะครับ ปล่อยเสียง
หนึ่งพันกิโล จากกทบ มีตำนานกันขานเรื่องหนึ่ง รูปงามน้ำหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และผิวสนบางๆที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนู เกาะแมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาคงต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี ที่อยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่า ว่า เออฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่ฝั่งนี้
โอเคครับ